สวัสดีครับพี่น้องทาง YouTube ครับ ที่น่ารักทุกทุกท่านครับ มาต่อ อี พี สองครับ อี พี สองพี่น้องมาเบิ่งกันว่า หลังจากที่เฮาจับไปจาก อี พี แรกแล้วนะครับเฮาก็ได้พอสมควร มาเบิ่ง อี พี สองครับเฮาสิได้หลายบันไดตอนจบมาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิได้หลายบ่ มาครับมาพูนบักหนึง พูนบักหนึงพูนพูน บักนั้นอันพ่อ พูนพ่อก็ได้หลายได้พูนอ่ะพ่อเอาเอามาโชว์หน่อย พ่อมาโชว์หน่อย จับขึ้นยกมือปิดไฟมึงปิดไฟมึง ปิดไฟมึง หันหน้ามา หันหน้ายกมือยกโปะ
อันนี้แกหากบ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 เจียม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่มเดี๋ยวโอ้ยที่ท้ายลงนะ
กบกบ
โอเคครับคักหลายคักหลายพอพอได้ดีไหม พอออกมาก่อนเนาะลักมาก่อนกันไหม โอ้ย เจ็บเปรียบเลยกับมันนางอัดไหม แล้วก็อย่าลืมติดตามเจ้าของน้ำแน่ล่ะ ลืมกดติดตามเจ้าของน้ำแน่เขาไปเบิ้งแน่อีสานพะเลาะชาแนล ห่วย
ก็บอกว่า พี่น้องโกแก่เบอร์แปดติดตามผมนะครับ
ขันบอกเขาเบิ้ง
ปวดแล้ววะ นางเหยียบกับเล็กกูเด้อ
เสียงกบห้อง นั่น มึงในสั่งมีบ่ในสั่ง ในสั่งก็เห็นสั่งเดียว สั่งผู้ใด
ไม่ยินเว้ย
บ่เห็นมันกบมันลังวะ คือว่าน้ำมันไหลเขาแห้ง
หมูยัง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 อยู่ตัวยัง
มันแคบว่ะ
มันเขะเนี่ยต้องหามาตีเอา
นั่นเห็นบ่
ไปเบิด
มันแย่งใส่เพราะว่าแย่งใส่ไฟใส่มันก็บ่หมอบนี่นี่ตัวนี้นี่กลางไฟก็เห็นบ่
ให้ตัวมันมี
มันหมอบบ่บุนี่ตัวนี้ มึงพี่น้องมันหมอบบ่
ตัวนี้ตัวใหญ่
ครับ
ตัวใหญ่
บ่หมอบบ่หมอบ บ่หมอบเลย บ่หมอบ ไปพี่น้องแค่ขนาดเลย ตอนหลายคัก เอ้ย แค่นี้แต่ฝนตกตลอดเนี่ยมันจับได้อันนี้ฝนเศร้าตกเลยครับออกมา ถ่ายคลิปพี่น้องเมืองพร้อมนั่นตัวหนึงนั่นลองเมือง หนึ่งหนึ่งหนึ่งไฟไฟกลางไฟ อ่า
อืมท่านนั่น
โอ้สองสามผุด
เล็กเลยแย่งมึงตายมึงตาไม่เลย
มึงพี่น้องแค่ขนาดเลยครับ แทบจับบ่ได้ไหม อีมาคักมาเนี่ย
ปาผิดมัด
ชิ้นหมูแม่นหน่อยครับชิ้นหมูหลายเลยเอาจับเบิ่ง
นั่นนั่นตัวเล็ก
เอาลองมือมันนั่นบ่บ่นี่ นี่ไหมนี่ไหมกลางไฟข่อยนี่
อ๋อหยิบตุก
นี่นี่นี่มันไป เอาเลยกลางไฟ เนี่ยเรียบร้อย นี่ตัวแค่ตัวบ่แค่คัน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 ฝนตกลิ้นลิ้นอยู่มันสิบ่แค่ปานใด มันสิพอได้จับอยู่ อันนี้มันแข็ง นี่ครับพี่น้องพอแล้วแต่มันกบมันยังนั่นนี่บอนไปแล้ว พูนครับตัวหนึ่งมองไฟผมครับเห็นบ่ครับตางแดง มองไฟผมครับมองไฟผม เดี๋ยวจับเบิ้งครับจับ มันติไปมันติเต้น มันติเต้นบ่ ไปแล้ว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 โอ้ย แค่ครับแค่มาก เออ เบิ้งครับพี่น้องที่ได้บ่ตุนแค่แค่ นั่นใส่ระบู บ่ได้หมอบเด้ มันใส่บุนี่ครับ บ่ได้หมอบไหมเต้นเลยไหม มันคือฝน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 นั่นตกลิ้นฝนตกลิ้นมันโอเคเลย ลิ้นน้อยๆโอ้เขียดหลายครับอุดมสมบูรณ์ด้วยปีนี้ ถือว่าอุดมสมบูรณ์ สมบูรณ์มากนะครับ ได้อยู่พี่น้อง ได้บ่หลายแต่พอได้ออมอยู่บ้าง อึ้งก็ออกครับแต่ว่ามันออกบ่หลาย คุณครับทีมงาน คุณครับไฟครับทีมงานครับมาสามคน มากับพอกับหน้าครับเดี๋ยวผมครับหน้าครับผม มองไฟผมไม่เห็นเนี่ยนะ ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ ไม่ยังไม่ครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยติดตามกันไหมครับว่าสิมีหยังให้พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ก็ไปเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ